5 ความเชื่อผิดๆของคนเป็นสิวค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ยิ่งทายาสิวแรงๆยิ่งดีค่ะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะ เราควรจะเลือกยาสิวให้เหมาะกับผิวเราค่ะ ถ้าหากว่าเราเป็นคนผิวแห้ง ผิวระคายเคืองง่าย ควรจะใช้ยาสิวอ่อนๆก่อนนะคะ เพราะว่ายาสิวที่แรงไม่ได้ทำให้สิวหายเร็วนะคะ แต่กลับจะเพิ่มผลเสียจากการทายาค่ะ เช่นทำให้ผิวระคายเคือง หรือว่าแดงแห้งลอกได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะ คนเป็นสิวไม่ต้องทามอยเจอไรเซอร์หรือครีมบำรุงค่ะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ทุกสภาพผิวจำเป็นจะต้องทามอยเจอไรเซอร์นะคะ เพราะผิวที่ชุ่มชื้นคือผิวที่แข็งแรงที่สุดค่ะ ในทางกลับกันนะคะ คนที่เป็นสิวยิ่งไม่ทามอยเจอไรเซอร์ยิ่งทำให้ผิวแห้ง เพิ่มโอกาสที่จะเกิดการระคายเคืองจากการทายาสิวได้มากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผิวที่แห้งจนเกินไปก็เกิดการอุดตันได้ง่าย เพิ่มโอกาสการเกิดสิวอุดตันด้วยค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ยิ่งเป็นสิวยิ่งต้องล้างหน้าบ่อยๆ ในความเป็นจริงแล้วนะคะ การที่เราไปล้างหน้าบ่อยๆ ขัดถูหน้าบ่อยๆเนี่ย เป็นการชะล้างเอาน้ำมันที่เคลือบผิวบำรุงผิวที่ทำให้ผิวเราแข็งแรงปกติเนี่ยหลุดออกไปด้วยนะคะ ก็ทำให้ผิวหน้าเรายิ่งแห้งระคายเคืองง่าย ยิ่งทายาก็ยิ่งแดงแห้งลอกได้ง่าย และเกิดสิวอุดตันตามขึ้นมาได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อ 4 ค่ะ คนเป็นสิวไม่ต้องทาครีมกันแดด ในความเป็นจริงแล้วทุกสภาพผิวจำเป็นต้องทาครีมกันแดดนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากแสง UV ไม่ใช่แค่หมองคล้ำ แต่ว่าอนุมูลอิสระก็จะทำลายชั้นผิวเราทำให้ผิวเราไม่แข็งแรง ยิ่งเป็นสิวง่ายขึ้นกว่าเดิม นอกจากนั้นการที่เราไม่ทาครีมกันแดดเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เจ้ารอยสิวเนี่ยกลายเป็นรอยดำได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 5 การสครับหน้าบ่อยๆทำให้สิวหายเร็วค่ะ จริงๆแล้วนะคะ การสครับหน้าบ่อยๆเนี่ยกลับกลายเป็นการรบกวนผิวหน้าเราจนมากเกินไปนะคะทำให้ผิวหน้าเราระคายเคือง เกิดการอักเสบ เกิดผื่นได้ง่ายขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าคนที่มีสิวอุดตัน การไปสครับหน้าเนี่ยมันก็จะไปรบกวนเจ้าสิวอุดตัน ให้กลายเป็นสิวอักเสบ และกลายเป็นรอยดำตามมาได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ใครที่เป็นสิวอยู่และชอบทำแบบนี้นะคะ เลิกทำนะคะ น่าจะได้ใสเร็วๆค่ะ